God påske ค่ะ Alle sammen. Velkommen for spise หมูกระทะ ว้าว jeg gula den. God påske dere. Velkommen for spise หมูกระทะ Og så ว้าว
ว่าฉันจะลงอันนั้น
ค่ะ
story ไทยเซียน
กระทะได้จ้า กระทะยั่วๆ โอ้ยมีไก่พร้อม
ได้บอกไกลอ่ะ
ยอด God påske ค่ะ กอดกันหน่อยค่ะ God påske นี่
มันต้องพีแบบ
นี่ God påske ค่ะ
กูปวดแก้ ว
After โน ไปได้จ้า
โชคดีโชคดี
โชคดีโชคดีได้จ้าหมูกระทะห่อนๆพร้อม มาชิปปิ้งนะลูกอู้ไปดูซิน้ำแข็งเป็นเขือบเลย ว้าว น้ำแข็งอะไรอะลูก ระวังนะ อุ้ยมิกกี้เดี๋ยวมันจะลื่นลงไปอย่าลงไปค่ะ มอเตอร์ไซค์คือหลายเดี๋ยวเนาะ ผู้บ่าว รอ วิกกี้ กูโปเก เอาคือมีเอกว่ะพ่อใหญ่นี่ใครใหญ่เนี่ยพ่อใหญ่ นี่
Skal vi se hvor langt jeg kan hive det.
<laughs> นาย อ้อมแก้มป๊าป๊าแล้ว God påske ค่ะ
God påske.
บรรยากาศดีเลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง อยู่หลังร้านมอเตอร์ไซค์ แข็งก็เริ่มละลายแล้วนะคะ God påske ค่ะ Alle sammen. อากาศดีแดดดี ว่านะที่นอกแก โอ้ย กัดกันไหมเนี่ย เลยจ้า เสียบ เห็นแล้วเด้อจ้า ผู้ใดอยากมากิน เห็นขาแกะ แม่ Victoria กิน เลยว้าว
Ja. Styr ski.
โปเทส อุ้ย ได้ลูกตะกอดว่ะ เพอเวอร์ได้ไหมป๊าป๊า
Nei, nei, nei. I morgen, i morgen.
นำ นำนำนำ
Ser bra ut.
ขาแกะเลยค่ะ แซ่บสู่ขางัวเฮาบ่ได้ดอก ให้สาวๆ เสร็จงานแล้วก็กินโคโรนานะคะ งามบ่จ้ะ แดดดีเลยได้จ้ามื้อนี้ ลูกก็อยู่ในเฮือน